พี่อู๋ พันทางนี่ก็คือ
อ่า
กับทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วก็จะมีพีเอ็กพีเอ็กนี่เป็นมือกลอง
อ่า อ่า
อ่ามือกลองของวงอ่าพันทางแล้วก็เป็นมือกลองคนแรกของวงมาริวาน่า
ครับ อื
เช่นเช่นเดียวกันกับพี่อูเป็นมือเบสคนแรกของวงมาริวาน่าอ่า
ม อ่านี่นี่หลายคนไม่รู้นะไม่รู้เลยนะว่าพี่อู๋นี่เคยเป็นมือเบสมาเร็วนะมาก่อนอ่า
ไม่รู้ไม่รู้เรา คนแรกเลยครับเป็นเขาเรียกว่าผมนั่งคุยกับอาจารย์ไข่นะ
ครับ
อาจารย์ไข่พูดมาคำหนึ่ง แกพูดมาเลยว่า วงพันทางพวกอูพันทาง
อ่า
น้องๆคืออิฐก้อนแรกของวงมาริวาน่า
นี่เปิดคลิปกลางเลยเรา เดี๋ยวโย่นี่ ไปตรงอื่นบางที่ก็อีเบื่อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมนายคนกวีศรีวิชัยวันนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะครับปานเรามาตามหาศิลปินท่านหนึ่งที่เรียกว่าเป็นผู้มีบุญคุณใน เรื่องตัวผมนะครับก็เจ้าไปได้กันหนุ่มแล้วนุ <laughs> พี่อู๋ พันทางครับเดี๋ยวนี้เรามาบ้านพี่อู๋ พันทางกันนะครับ นี่ตอนนี้เราส่งสมุนเราไปยึดปืนตีไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เรากำลังเดินเข้าไปศิลปินท่านนี้เป็นศิลปินที่มีบุญคุณ กับผม อีกคนนึงนะครับคือพี่อูพันทางวันนี้เราอยู่กันที่บ้านพี่อูพันทางหาดใหญ่นะครับเจ้าเรือนอยู่ข้างใน เดี๋ยวตามกันมาอันดับแรกเราก็ต้องมาหาเจ้าเรือนกันก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนห้องไหม ใครตักลองดูเถอะเดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับพี่อูสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับวัน
นี่ทำไมเราอยู่ในตอนนี้กันนั่นนี่
คือตอนนี้
อะ
TikTok กับ
โอ้โหแล้ว TikTok อยู่
คือ ไม่ไม่ทำถ่ายไลฟ์วันนี้
อ๋อทำตา
ซึ่งแต่เดี๋ยวก็จัดจัดอุปกรณ์มันเนี่ยครับในห้องพอจะมีอุปกรณ์การไลฟ์น้องอ้อน
อ๋อ ครับ
คือตอนนี้คือลักๆผิวก็คือหนังก่อนนะหนังหนังหนังก่อนนะ
อันไหนไอ้ตั้มบดีว่านางได้มาอยู่
เดี๋ยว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 หนังได้ <laughs> เรื่องไอ้นอนก็ได้นะไม่ที่นอน
เดี๋ยวเปิดรายการเป็นทางการดีว่าวันนี้อยู่กับเราเลยที่
ครับครับ
special กับพี่อูพันทางครับผมสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับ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 ไอ้ยะ
อ่า
มือจัดดีใจจังปิดตัวกันยุ่งข้าว
เอากลับกลับ เอาเรียกร้องเรียกร้องเรียกร้องเราสวัสดีพี่อูเป็นทางการคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ นี่แล้วว่ากี่ปีเลยผมกับพี่อูเจ็ดแปดปีไม่ได้พบกันเลยเนาะ
ประมาณโดยประมาณ
แต่ว่าที่ว่ารู้จักกัน
สิบว่าปีครับ
ชื่อว่าปีต่างปืนต่างปีนี่ต้องเล่นก่อนว่าพี่อูกับผมนี่ได้คนยังไม่รู้ที่ว่า <laughs> เราเป็นปลีกัน <laughs> ว่าพี่อูเป็นคนนึงที่สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับผมในด้านทางเพลงเพื่อชีวิตตอนนั้นก็คือแล้วว่าเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะตอนนั้นเองได้ข้ามมาทำกับมิตรภาพเพลง
ครับ มีแต่เพลง
ใช่ตอนนั้นมีพี่อูพี่เจี๊ยบพี่วัดแล้วก็พี่ลงไก่
ใช่ น้องไก่สี่คน
อ่าใช่ตอนนั้นถึงแรงตอนนี้พี่อูทำอะไรอยู่ในไรแบบลือ
หลักๆเลยตอนนี้นะครับธุรกิจหลักก็คือจะเป็น
ครับ
ขายขนมปังปิ้งอินดี้เตาถ่านนะครับในนี้ก็ในนี้เดี๋ยวโฆษณาก่อน
อืม อ่าเอาเอามาเอา
อย่าว่ากันนะ
ได้ได้
เราร้อยแล้วเรามัน
อ่า
มาแล้วนี่ครับอันนี้คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่
อ่า
ค่ายคู่กับขนมปังอินดี้เต่าทาน
อื
นะครับ
ม
หลักๆนี่คือมันเกิดมาจากขนมปังก่อนตอนโควิดนั่นแหละ
อ่า
ไม่ได้ทำ
ครับครับไกลๆเลยครับผม
<laughs> ไม่ใช่ใครเละตรงเดี๋ยวเหมือนกันเลย <laughs> คือพอไม่มีอะไรทำซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราต้องหารายได้ที่นอกเหนือจากการเล่นการเล่นดนตรีการร้องเพลง
อ่า ครับ
หรือว่าที่เราถนัดก็คือเออเราขายของวะขายขนมวะคิดว่าว่าตอนนี้เราเราเราชอบกินอะไรเราชอบกินขนมปังปิ้งก็เลย ทำแบรนด์ขนมปังขึ้นมา
อื
ชื่อปังอินดี้เตาถ่าน
ม
ซึ่งสังขยามันดันร้อย
อืม
พอร้อยซึ่งเราเราเราก็เลยบอกว่าบอกกับทีมงานว่า ทำไมเราไม่ทำสังขยาแยกออกมาขายต่างหาก
อืมอืมครับ
เพื่อจะได้เป็นรายได้ที่ว่าเพิ่มขึ้นถ้าขนมปังมันมีมันมีเหมือนแฟชั่นอะ
อ่า
บางทีมันจะบูปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตกแต่สังขยาเนี่ยมันอยู่กับเรามานานแล้วนะ
อ่าอ่าครับ อ่าครับ
สังขยาใบเตยนี่ตั้งแต่รุ่นรุ่นโดรุ่นแต่แรกเนาะ
อ่า ครับ
ถึงถ้ามันเปลือยสังขยาใบเตยตัวนี้สามารถต่อยอดไปได้ผมก็เลย
อืม
บอกทีมงานทำ ขายเลย
อ่า
อ่า
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่าเป็นรายได้หลักๆอยู่นะครับที่ที่ที่เป็นธุรกิจนะครับ
อ๋อ ก็คืออันนี้คือขนม
ขนมปังกับสังขยา
ขนมปังก็ยังขายอยู่สังขยานี่ก็เพิ่มขึ้นมาอ่า
ครับ กขาย ใช่ถูกต้อง
อันนี้ตั้งไว้นี่เลยอ่า
อ่า
ซึ่ง
หยอกสด
อันนี้อันนี้พูดถึงในน้ำหนักไปใหญ่มากเลยนะแต่วันนั้นนะเออว่าเขากินไม่ได้แต่ไหนนี่
ไม่แต่ในโกสี
โอ้โอ้ดีดี
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็น
อันนี้ตัวชูโอ้นี่ตัวชู
ตัวโชว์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 เวลาเวลาไปออกบูธ
โอ้ เออใช่ปล่อยนุ่งแกไม่ได้อ่าถึงแรกความเป็นมาเป็นไป
ได้ครับ
ก่อนตีมาเป็นผิวปันตั้งนะปัจจุบันเวลานี้
อืม ครับ
ผิวคือที่ไหนอยู่ไหนอะไรขึ้นมาตอนไหนครับ
เป็นคน อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาดูแต่ว่าจริงๆกำเนิดนะ
อ่า
หลายคนเข้าใจว่าอยู่หาดใหญ่เลยเกิดหาดใหญ่เลยไม่ใช่
อ๋อ
ผมไปเกิดอยู่ที่โรงพยาบาลอ่าที่กรุงเทพ โรงพยาบาลสิริโรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพมหานครเกิดกรุงเทพเลยกู
อืม อ๋อ ฮัลโหล โอ้นี่ผมว่าอย่างเพิ่งรู้นี่ว่าผิวเกินอะไรเลยว่าที่
มามาเห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นนี่คือเป็นเป็นรายการแรกที่รู้ว่า
อ่า อ่า
ผมเกิดที่กรุงเทพนะครับเกิดที่โรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพก็
อื ม
ผอนเป็นตำรวจ
ครับ
ถึงคุณแมนอ่าทำไอ้เขาเรียกธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่นู่น
อ๋อคือคือตอนนั้นคือครอบครัวก็คืออยู่ที่นู่นครับอืม
อ่า อยู่นู่น อยู่ที่นู่นใช่ถึงที่เนียน พอหลังจากนั้นพอเรา อ่าสักสี่ขวบห้าขวบพอรู้สึกว่าแกเบื่อวงการอ่าตำรวจ ตัวตัวเองตัวเองแกอยากทำธุรกิจรับมาบ้านก็เลยรับมาบ้านตอนประมาณแล้วเราอายุสักสามขวบสี่ขวบรับมาบ้านตอนนั้นคืรับรับมาอยู่หาดใหญ่ก็ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยาวเลย
อืมอ่าอ่าอ่า อ ม อืมเป็นปีพี่น้องกี่คนนะบิว
ครับหาดใหญ่อย่างเดียว สี่คนครับพี่อูพี่เอ็กพี่ออฟพี่อ้อ
อ่า อ่า โอ้ คือแรงกว่าตั้งเปิดตั้งปีตีผิวแรงมากเลยเดียวถูกรายชื่ออยู่ในวงการทั้งหมดเลย
ครับ วงการพี่ครับ
เริ่มต้นจากผิว
พี่อู๋พันทางนี่ก็คือ
อ่า
กับทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วก็จะมี
อ่า
พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ นี่เป็นมือกลอง
อ่า
อ่ามือกลองของวงอ่าพันทางแล้วก็เป็นมือกลองคนแรกของวงมาริวาน่าเช่นเช่นเดียวกันกับพี่อูเป็นมือเบสคนแรกของวงมาริวาน่าอ่า
ครับ อื ม อ่านี่นี่หลายคนไม่รู้นะไม่รู้เลยนะว่าผิวนี่เคยเป็นมือเบสมาเร็วนะมาก่อนอ่า
ไม่รู้ไม่รู้เรา คนแรกเลยครับเป็นเขาเรียกว่าผมนั่งคุยกับอาจารย์ไข่นะ
ครับ
อาจารย์ไข่พูดมาคำหนึ่ง แกพูดมาเลยว่า วงพันทางพวกอูพันทาง
อ่า
น้องๆคืออิฐก้อนแรกของวงมาริวาน่า
อ
อูอยากผืมแบบ
ม
นั่งรู้สึกดีใจอะพอได้นั่งคุยกับกับแกหลังๆแกบอกว่าเออถึงแม้ว่าเราไม่ได้เจอกันในช่วงหลังแต่ว่าความรู้สึกความทรงจำในการที่เราได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตแหลกๆด้วยกันนะมันยังอยู่ในความรู้สึกทรงจำของแกเสมอแกคิดเรียกสมัยก่อนแกมากินมานอนอยู่บ้าน
ครับครับ ครับ อืม
อาจารย์ไข่
อืม
แล้วก็คิดได้พูดเอาเรื่องไงว่าดิ้งกันดิ้ง
อ่าอ่า
ดิ้งกันยันว่างพอว่างถึงแกแกเหนื่อย
อ่า อ่า
ขับรถเครื่องแกตอนตาย แบบนี้เลยโอ้ยฮัดใจจะจอด เหล็กก่อนนะเหล็กก่อน
<laughs> แต่แต่ตอนนั้นตอนนั้นออกอัลบั้มหรือไหม
โอ้ออกแล้วอันนั้นคือกำลังดังเลยอ่า
ออกเลยใช่ไหม อืม
ไอ้บุพชนชุดแรกเลยก่อน
อ่า
ก็คือเป็น คือแกเลือกวงดนตรีมา backup วงแรกก็คือวงพันทาง
ครับ อื
พี่เอ็กก็เลยกลายเป็นมือมือกลองคนแรก
ม ครับ
พี่อูก็เลยมากลายมาเป็นมือมือเบสคนแรกอ่าในวงพันทางทั้งหมดคือเป็น
มือเบส ครับ
backup ชุดแรกของมาริวาน่าอ่า
อื มถึงถ้าย้อนมาว่าพี่เอ็กแบบถึงกา
พี่ออฟ
พี่ออฟ
พี่ออฟนี่ก็คือ ก็ช่วงก่อนหน้านั้นเป็นเป็นนักดนตรีในวงเหมือนกันเป็นมือเบสนะครับแต่ว่าพอหลังๆผมผลักดันน้อง
อืม อ่า
เขาสอนดนตรีไอ้เขาเรียกไอ้ช่างกลโรงงานอยู่ที่ โรงเรียนศูนย์ประทานผมว่าปันนี้เลยถ้าเป็นไอ้เขาเรียกกูจ้างอยู่เลยมันไม่มันไม่โอเค
อืม
ลงไปชอบเล่
อืม
ติดเป็นครูอะไรใจครูถึงตกลง
อืม อ๋อ ตอนนี้ฮะยังปติดปะนั้น
เออถ้าอยาก <laughs> คือแบบ
<laughs> เรื่องการติดครูอ่าครับเป็นครูครับ
มาเป็นครู ถึงทีนี้ก็บอกเขาว่า ขอสักคนแต่ออฟนะมันทำตามไม่เอาตอนนั้นพอติดแล้วนะคือทำตายอีเหลือกเลย
อืม ครับ
<laughs> ถึงบอกไม่เอาถึงปีวันเนี้ยไม่ได้ออฟ
<laughs> อ่า
ขอสักคนในบ้านเพราะว่า เวลาพอเมเราเกท้าวันว่าได้เบิกได้ได้เบิกจากราชการได้มั้ง
อ่า พอได้มีรักสักคนอ่าครับ
อ่าสักคนปนัดใจเป็นนักดนตรีกันทั้งหมดมันมันไม่โอเค
ครับ
สุดท้ายออฟก็โอเค ส่วนทุนอ้อนี่ก็แน่นอนเลยนะครับเป็น
อ่า
ศิลปินก่อนผมศิลปิน อาร์ เอส ก่อนผมนะครับเขา
ครับ
อยู่วง อีเดียด
อ่า
แขวนอยู่บนเส้นได้อ่านั่นนะครับก็จะเป็นครอบครัวดนตรีเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ ครับ ก็คือดนตรีทางครอบครัวและพอถึงที่นี้จุดเริ่มต้นตรงไหนที่ว่าพอผิวว่าลบมาจากอ่ากรุงเทพ
ครับ
มาตอนประมาณสามขวบ
อืม
ซึ่งตอนนั้นขึ้นโรงเรียนนั้นขึ้นโรงเรียนน้อยอยู่เลยตอนนั้นโรงเรียนเด็กกัน
อ่า แม่พาไปก้าวเนอร์เซอรี่ผมจำได้เลย
อ่า
ที่คริสตจักรโรงเรียนคริสต์เลยเว้ยอ๋อ
โอ้
โรงเรียนคริสต์เลย
ไม่ตรงนั้น
โรงเรียนคริสต์เดี๋ยวฟังไอ้จ๊อบแต่ว่าแต่ว่า
อ่า เราต้องมีแต่ว่ามันมันเปลือ
คือ พอแกไปกว้าการโรงเรียน
อ่า
ไม่อยู่โรงลำ
โอ้ตามภาษาเด็ก
เออปีนรัวปีนปีน
อ่า
กูดึงปุ๊บร้องร้องจำแม่เลยร้องคือคือืร้องรอบบ้านนี่ร้องจนทว่าแม่แม่เอาออกจากโรงเรียนนั่นแหละก็ลบมาจากโรงเรียน
อ ม อืม
ไม่ได้เรียนเนอร์เซอรี่กัดอยู่บ้านปกติทุดท้ายพอพาไปก้าวโรงเรียนวัด
อ๋อ
จากโรงเรียนโรงเรียนคริสต์
อ่า
ไปอยู่โรงเรียนวัด
ตั้งกูกันนั่นกันเลย
ไปวัดกบไปสมานคุณวิทยาทานโรงเรียนวัดเฉยเลยครับ
อื
อ่าก็เริ่มอ่าเริ่มเรียนเริ่มเรียนอ่าเขาเรียกว่า
ม ตอนนั้นขึ้นปหนึ่งเลยอะนะ
เอ่อ ปหนึ่งแล้วก็ไปมมมมต้นที่โรงเรียนสมานคุณหมดเลยครับ
ปหนึ่งเลยนะ โอ้อยู่ทางนั้นทั้งหมดเลยและตั้งตอนตอนตอนน้อยอะที่ว่าได้เริ่มรู้สึกว่าชอบดนตรีอะ
คือจริงๆออนเพียเหมือนกับเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เอียดเอียดคือพรเป็นคนชอบฟังเพลง
อืม
อ่าถึงแกชอบ ร้องเพลงชอบฟังเพลงชอบไปสวนอาหารแต่แรกก็เรียกสวนอาหารเลยนะพับพับพับผามันยังไม่มีที่เราไปกับไปกับเกตตั้งแต่เอียดเราก็ซึมซับไปฟังนักร้องร้องเพลงเออเพราะเพราะเพราะ
อ่า อืม
เปิดเพลงชาวชาแกก็จะเปิดเทปไปเราฟังเทปกับคุณผู้ชม
อ่า
เทปนี่ก็คือ
ผมเกิดไม่ทันเทป
ไม่ทัน <laughs> ยังไม่มีกับ เทปแต่มันถึงยุคเทปยุคเทปนี่ก็ฟังเทปเออเราก็ฟัง
อ่าครับเป็นเทปคาสเซ็ต
มันเหมือนกับเราเริ่มชอบอ่าออน
ครับ
พอเราเริ่มชอบปุ๊บเราก็เปิดฟังเองเพลงนี้เราชอบ ถึงตอนนั้นมันมีความคิดออน
ครับ
มันมีความคิดว่า เอ๊ะ ทำหรือวะ ให้เสียงคนที่ร้องอยู่ข้างในนั้นมันไม่มีมีแต่เสียงเราร้องเองไปร้องแทนได้ไหมคาราโอเกะมันยังไม่มีอารมณ์ประมาณอยากอยากมีคาราโอเกะมันไม่มี
อื ม อ่า อ่า
ทำหรือวะ เอ๊ะมันออกเสียงร้องออกเราจะร้องใช้ประเด็นนี้มั่งทำหรือวะ เออก็เลยนึกขึ้นได้ต้องเล่นดนตรี
อืม
อ่า ถ้าเราเล่นดนตรีเป็นเราก็จะมีเสียงร้องเป็นของเราเองในดนตรีที่เราอยากจะเล่นเพลงที่เราอยากจะร้อง
อ่าอ่า ครับ อ่า
ตอนนั้นก็เริ่มคิดแล้วเอาเลยเว้ย มันต้องมีจังหวะแล้ว ก็เลย ขอพอตอนแรกขอพอก่อนบอกว่าเออซื้อกีตาร์แกบอกว่า เดี๋ยวต่อเดี๋ยวลองดูก่อนแกบอกว่าเดี๋ยวให้
อืม ตอนนั้นปอไหนได้
ตอนนั้นอ่าจำได้ว่าเป็นปห้าปหกปหกปหก
อืม
ปหก
ครับ
ปหกนี่คือข้อพอแล้ว แกบอกว่าเดี๋ยวลองเล่นแรกก่อนของหน้าเสียงผมจำได้เลยหน้าเสียงคือเป็นเพื่อเป็นรุ่นน้องของพอมีกีตาร์ตัวนึงแกบอกยืมมาเล่นก่อน
อืม
ถ้าชอบ เดี๋ยวจัดให้
อ
อ่าคือื
ม
คือเหมือนง่ายๆกุศโลบายของแกคือถามใจลูกก่อน
อ่าอ่า
ว่าลูกตัวเองนั้นหลักจริงไหมไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอ ชอบอยากเล่นเพราะว่าแกอยาก
อ่า
นุกตักเดียวก็ไปไม่เอาแล้ว
อันนี้ให้ชิมก่อนให้ชิมก่อนชิมก่อนอ่า
อาชิมก่อนอาชิมลองเล่นเล่นเล่นไปเล่นมา อ่าปุ๊บ เล่นจนแบบผมจำได้ว่าผมเล่นจนอยู่เอ่อมสองมหนึ่งมหนึ่งถึงกับไปเข้าค่าย จำแมนเลยนี่คือจำแมนคือทุกวันเลย
อืม อ่า
คือผมจะลุกขึ้นว่าเช้าจับกีตาร์ก่อนไปโรงเรียน รถมาจากโรงเรียนไม่ทำการบ้านก่อนเล่นก่อนแล้วปุ๊บพอเล่นเล่นสักปุ๊บทำการบ้านปั๊บมันเล่นเราคือชีวิตจับอยู่แต่กีตาร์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 จนมันอยู่ขึ้นฟอร์มแข้งดาน
อืม
ปุ๊บไปเข้าค่ายจำได้รอบมากีตาร์ศูนย์
อ่า
เพราะว่ากีตาร์ไปไหนแล้วกระวนกระวายใจไม่มีใครบอกตอนนั้นผมไปไหนแล้ววะถึงพอสักเดียวนึง อ่า แม่ มาบอกว่า กีตาร์เก็บไปกวาดเนี้ยซึ่งกีตาร์มันดันล้นลงมา
อื
ก็ว่า
ม
ว่าเอ้ยอ่ะใจเรา
อันคือคือแต่ว่ากีตาร์ยืมนะตัวนั้น
ก็ยืมลาวซึ่งก็ต้องไปยืมหน่ะเสียงซึ่งเขาไปบอกก่อนทีแหละพอบอกเราก็เสียใจแล้วบอก
อืม
เสียใจอยู่หลายวันเลยถึงแกบอกนี่แสดงว่าโอเคแล้วรู้จักความรักกีตาร์จริงๆแล้ว
อืม อืม
แกสั่งกีตาร์มาให้ตัวนึงเลยจำได้ตอนนั้นราคากีตาร์ตัวนึง ตัวนี้เลย
อ๋อตัวนี้ตัวเล็กเลย
ตัวนี้เลยตัวกลางนี่ครับ
โอ
นี่คือตัวแรกที่พอซื้อให้ตอนนั้นมันราคาอยู่ที่ประมาณราวๆสี่พันห้าที่
้ อ่า โอ้
ยุคนั้นนะ
สี่พันห้าเดี๋ยวต้องเรียกว่าสี่พันห้าตอนนั้นนั้นข้าวจำกี่บาทก่อน
วู จากที่บ้านหรอก
อ่าข้าวจำกี่บาทนี่สี่พันห้า
<laughs> มันข้าวแกงจากที่บ้าน
อ่า
นี่ที่ปัญหานะตัวนี้ปุ๊บอยู่กัน ถึงกับวงว่าที่นี่ที่มามาเล่นช่องทิปแอดช่องทิปนี่
อ่าครับ
อ่าช่องช่องทิปบ้านเรานี่ เขาเขามาเล่นทุกทุกทุกเดือนถึงแกกสินิดเลยพอเปิดร้านอาหารได้เข้ามามุ่งนี่มากินกันถึงก็ก็เลยฝากสื่อ
อ่า อืม
เราก็ไม่รู้เลยเขาฝากสื่อกันเป็นปือก็เอาทุกปุ๊บ แล้วมาจากโรงเรียน ดีใจเปิดทุกยา
อ่า
เก็บก่อนเจ้าภาพเป็นสวยงามมากไอ้นี่ก็คือพัน
อันนี้กี่ปีแล้ววะสำหรับตวน
โอ้ ก็ ผมอยู่มหนึ่งมสองอ่ะก็คิดเล่เลย
อืมโอเคร้อยปีแล้ว
ไม่ถึง <laughs> ตีว่าประมาณเล่าๆสักสี่สิบ
อืม
สามสิบกว่าปีสามสิบกว่าปีสามสิบกว่าปีประมาณนั้นนะครับตัวนี้แหละก็คือใช้ฝึกตลอดเลย
สามสิบกว่าปีประมาณนั้น อ่า อ่า
ฝึก แต่งเพลงทุกอย่างกับตัวนี้เลยครับ
อืมแต่ตอนนั้นเล่นกีตาร์คือว่าตอนเล่นกีตาร์ไปแล้วตอนนั้นเป็นนักดนตรีโรงโรงเรียนกันไหม
เริ่มเลยเลยอ่า
อ่า
เพราะว่าเริ่มเริ่มเล่นกีตาร์ปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเออเนาะ เดี๋ยวเราต้องมีวงอยากเล่นเลยแหละเอออยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นมา
อ่า
ปุ๊บ เวียนห้องกลม
อ่า อ่า
อ่าอารมณ์เดียวกันไหมไม่รู้
แต่แต่ว่าในเมืองมันคนละอารมณ์เหมือนกันนิดเลยเพราะว่าในเมืองมีห้องโรม
ใช่ เออเออเออไม่
แต่ว่าถ้าบ้านบ้านบอกบอกปนุไม้เลย
ในโรงเรียนมี
อ๋อในโรงเรียนอ๋อในห้องโรงโรงเรียนใช่ไหมอ่า
คือ ในห้องกลมมีเลยอ่าห้องกลมโรงเรียนคือครูเขาครูครูธัญลักษณ์ทุวาลักษณ์จำได้เลย
อ่า
แกคุมซ้อมอยู่ถึงเราก็พอได้ยินเสียงดนตรีไปไปไปทุกวันนี่ไปเดินเวียนอยู่นี่ไม่ได้ข้าไปเนี่ยอยู่กับก็
อืมคือรุ่นพี่ก็เล่นกัน
เล่นกันเล่น
อ่า
นั่งดูเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา จนทว่าครูเรียก
อืม
นี่เตอร์นี่เตอร์
เออ มาใจสักทีไอ้เด็กนี้เนี่ยล่อเปลมมาตลอดเลยนะ
ก็เลย
อ่า
ก็เลยว่าเออเข้าไปคุยกับครูครูว่าเออเธอเล่นดนตรีเป็นไหม
อ่า
บอกเล่นกีตาร์ครับ เล่นกีตาร์แล้ว กีตาร์นี่มันมีอยู่สามคนแล้วนะเนี่ย <laughs> มือกีตาร์มีอยู่สามคนแล้ว
<laughs> คือโดยมาคือจับก็คือต้องกีตาร์เพนะโดยมานักดนตรี
เออ จับกีตาร์สามคนทุกบีว่า แล้วกีตาร์ไปเล่นบือลาสามคน เกี่ยวว่า เล่นเบสไหม
อ่า
ได้หมดครับคือตอนนั้นอยากอยู่วงนี้อะไรก็ได้อะไรเล่นนี่อะไรเล่นวงนี้
<laughs> ไอ้ได้ได้ ได้ได้
เล่นเบสไหมโอเคอะไรก็ได้ครับตกลงแกครับ อ่า บอกว่าเอามาเดี๋ยวกูสอนเบสให้อ่าตกลงก็จับเบส
อืม
เล่นเบสไปเล่นเบสมากก็คือ เริ่มฝึกทุกวันไปวันเย็นไปแล้ววันเย็นไปแล้วเลิกเรียนไปแล้ว
แต่ตอนนั้นร้องเพลงกันไหมไม่ใช่ไหม
ลองเหมือนกันแต่แบบ
อ๋อแต่
ลองกับพี่กีตาร์แล้วมาบ้านก็ลองลองกับกีตาร์แต่ว่าเล่นเบสก็คือเล่นด้วยลองด้วยฝึกไปด้วยอ่าฝึกลองไปด้วย
อ่า อืม ครับ
เสร็จก็เลย พอหลังจากเล่นเบสปุ๊บ เราเริ่มกลับบ้านชาพอเริ่มถาม
อื
ว่าทำไม
ม
ไม่ไม่กลับบ้านให้เร็วเพราะว่าซ้อมดนตรี เออเดี๋ยวไปดูกีตาร์ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสื่อ
อ่า
ไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บรับมาตัวนั้นแล้วกลับกลับมาเลย
อ
เบสื
มนี่ก็ยังเก็บไว้อยู่เลยเป็น
ยังเก็บไว้อยู่เลยครับตัวนั้นตัวแรกคือเบสตัวแรกในชีวิตนะครับก็ยังอยู่นะครับ
อื ม แต่เด็กหลายนี่ไหมอ่ะ
นี่เลยเดิมๆเลยครับ
นี่เดิมๆเลยนะอืม
ครับเดิมๆเลยไม่มีไม่มีปรับเปลี่ยนอะไรสติ๊กเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างสติ๊กเกอร์ติดตอนวัยรุ่นนั่นแหละนะครับเป็นเบสตัวแรก
อืม อ่าถึงถึงมาเรียกตัวตอนอายุเท่าไหร่
ไอตอนเสียตัวเนี่ยอะไร
ไม่แรกว่าตอนนั้นต้องแรกว่าเวลาเล่นดนตรี
อ๋อ ครับ
จะเป็นปีตีไม้ปองของสาวๆในโรงเรียนเคยสร้างวีรกรรมอะไรบ้างไหม
สาวๆอืม ไม่ต้องเรียกถึง คุณพ่อนี่คือสุดยอดแกพอแกเห็นว่าทำวงวากนั่นถึงกับไปเริ่มซื้ออุปกรณ์แรกๆก่อน
อืม
จำได้ว่าตอนนั้นจะเป็น mix ตัวแรกๆอะ mix board ตัวเล็กๆตัวนั้นประมาณแปด channel แล้วก็มีตู้เล่นกันเองไปก่อนถึงรับงานเล็กๆไปก่อนรับงานเล็กๆไปเรื่อยๆชื่อวงอะไรรู้ไหมครับ
ครับ อืม จิวงเลย
โมงบาน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เลยเคยตั้งชื่อให้เลยว่าสิ
ลุงทำแล้วล็อกนักเออผมจำเมน
อืม แต่คือก็ต้องตั้งให้ตั้งให้ติดหูนะความตั้งใจก่อนนะ
เอ อตั้งแต่ติดอู
ไม่รู้ไปติดอยู่ตรงไหนไม่ใช่ติดหูมึงกับวงบ้านนะ
เรื่องเลยเอาอะไรไม่มีใครรู้นะโอ้โมงบาน